อาจารย์บัญชัยครับเรารีบไป
ครับ
klaipom กันอย่างรวดเร็วเลยดีไหม
ครับ
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทักษิณชินวัตรวีดิโอลิงค์เข้ามาประชุมกับสมาชิกพรรคเพื่อไทยเกลี้ยกล่อมให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมร่วมทีมซักฟอกรัฐบาลและบอกว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเป็นความหวังที่ผมจะได้กลับประเทศไทยคุยโม้ว่าจะหานายกได้ดีกว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าทักษิณที่เคยพูดว่าจะเลิกเล่นการเมืองแล้วทำไมจึงโทรมาสั่งการที่พรรคเพื่อไทยแสดงว่าทักษิณหาใครที่ดีกว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงไม่ได้แล้วใช่หรือไม่ถ้าชนะเลือกตั้งทักษิณจะได้กลับประเทศไทยหรือไม่ ที่คุยโวว่าจะหานายกที่ดีกว่าอภิสิทธิ์แสดงว่าขณะนี้ยังหาที่ดีกว่าไม่ได้หรือไม่ แล้วที่พรรคเพื่อไทยขึ้นป้ายรณรงค์ว่าห้าล้มเหลวกับสิบจำทนมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
มันเล่นถามเยอะเหลือเกิน แต่ว่าอาจารย์เนี่ยได้เข้าไปนั่งฟังในที่ประชุมของพรรคเพื่อไทยกับเขาหรือเปล่า
เอา อาจารย์ก็ผมไม่ได้เป็นสสเป็นสมาชิกพรรคเขาจะเข้าไปได้ยังไง
อ๋อตกลงไม่ได้ไปอ่ะ
ไม่ได้ไปอาจารย์
ตกลงอยากจะฟังไหมว่าทักษิณเขาพูดว่าอย่างไง
เอออยากฟังเหมือนกันครับอาจารย์
อ้าวถ้าอยากฟังรีบไปฟังกันเลย
ครับ
ดีเลยผมไม่ต้องเอาปืนไปจี้หลังแล้วให้มาช่วยนำทีมอภิปรายอีกคนหนึ่ง ท่านเฉลิมอภิปรายเถอะถือว่าเป็นตัวแทนของผมมิ่งขวัญไม่ชอบทะเลาะเน้นเนื้อหาวิชาการประชาชนบางส่วนชอบส่วนท่านเฉลิมดุเด็ดเผ็ดมันมีข้อมูลเชิงลึกเรียกว่าเป็นสองสไตล์ประชาชนจะได้ประโยชน์ ทราบว่าฝ่ายค้านรวบรวมข้อมูลหลักฐานเอกสารพร้อมก็ต้องขอร้องแกมบังคับอีกครั้งให้ช่วยทำหน้าที่แทนผมด้วยท่านเฉลิมไม่ขัดข้องนะที่จะอภิปราย
พอทักษิณพูดอย่างนี้เท่านั้นแหละ
ครับ
ทำให้สสในที่ประชุมนี่ตอบแทนเลยนะไม่ขัดข้องไม่ขัดข้องปรบมือเฮ
โอ้ เออโอ้ยอดเลยโอ้
คุณเฉลิมเป็นไงเพื่ออาจารย์
ก็
ยิ้
โอ
ม้
ยิ้ม
แล้วคุณทักษิณก็พูดต่อไปนะ ว่าการอภิปรายต่อไปนี้ จะนุ่ม แรงเชื่อดเฉือน และก็เป็นวิชาการ
อืม
แม้ถ้าเผลอๆพูดซะหน่อยคงไม่มีสไลด์เหมือนมิ่งขวัญ แต่ไม่ได้พูดนะอาจารย์เออ
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ยผมดูว่าเรื่องนี้เป็นการเล่นลิเก
เล่นลิเกยังไงอาจารย์
เป็นการเล่นลิเกคณะทักษิณศิษย์เฉลิม <laughs>
อันแน่
เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ย รู้ว่าเฉลิมเคยลั่นวาจาอะไรไว้
โอ
จะกลืนเสลดกลืนน้ำลายตัวเองที่ถุยลงไปที่พื้นแล้วเลียกลับเข้ามาใหม่เนี่ย
้ โอ้
มันลำบากมาก
โหคนระดับนี้ไม่ธรรมดานะอาจารย์ถ้าทำอย่างนั้นเสียคนไหม
ใช่ เออก็เสีย
เสียบอกว่าถ้าผมไปอภิปรายเกิดเขาดีเขาก็หาว่าผมไปบดบัง
เออ
ไม่ดี ผมเสีย
เออ
ท่านพูดถูกเลยถุยไปแล้ว
เออ
เอามากลืนอีก มัน
ตกลงจะถุยและจะกลืนได้มันต้องมีอะไรนำร่องให้ซะก่อน
อ๋อ
ตกลงถ้าคุณทักษิณออกมาผมขอร้องเถอะทำเพื่อผมได้ไหมเป็นตัวแทนผมไปพร้อมๆกับกับคุณมิ่งขวัญ
โอ้ โอ
อย่างนี้เนี่ย
้ โอ้
มันก็ เป็นการนำร่องตกลงคุณเฉลิมก็โดดใส่ร่องตามร่องไปเลยเออเอาถ้างั้นไปดูต่อว่าคุณทักษิณพูดว่าอย่างไรอีก
อ๋อ ครับ
เรื่องการสร้างความแข็งแกร่งของพรรคนั้นไม่ต้องห่วง พอถึงวันเลือกตั้ง จะชูใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีรับรองไม่ขี้ไก่แน่ มีความรู้มีประสบการณ์เหนือกว่านายอภิสิทธิ์ เราจะชนะเลือกตั้งด้วยนโยบายที่รัฐบาลชุดนี้ตามไม่ทัน และตอนนี้ผมกำลังคิดนโยบายหนึ่ง คือการดูแลคนทุกสี เยียวยาปัญหาความเดือดร้อน ความต้องการด้านคดีต่างๆ เพื่อความสมานฉันท์ที่แท้จริงเราจะชนะเลือกตั้งได้ ต้องลดช่องว่างความแตกต่างของประชาชน และต้องดูแลเรื่องปากท้องของประชาชน ถ้าทำได้ เราก็จะเข้าไปนั่งในหัวใจประชาชน และชนะการเลือกตั้งในที่สุด
เรื่องที่เขาบอกว่าการสร้างความแข็งแกร่งของพรรคไม่ต้องห่วงเนี่ย มันมีนัยยะความหมายว่าอย่างไง
<laughs> เงินไม่ต้องห่วง
อ๋อ
ยังปึก
โอ้
ตบกระเป๋าปึกเลย เงินยังปึก
แล้วที่เขาบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แต่เขาจะพูดว่าเงินยังปึกเนี่ยเขาไม่กล้าพูด
ทำไมอ่ะ
เขาก็กลัวสิกลัวก็จะขอกันเยอะสิ <laughs> ก็เลยบอกว่าเรื่องสร้างความแข็งแกร่ง
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
เออแล้วที่บอกว่าเขาจะหาคน ที่เป็นนายกที่เก่งกว่าดีกว่าคุณอภิสิทธิ์ล่ะแต่ยังไม่บอกว่าเป็นใครเนี่ยมันมีนัยยะอะไร
ที่ยังไม่บอกแสดงว่ายังไม่มี
<laughs>
<laughs> ก็เลยเกทับ รับไว้ก่อนนะครับอ่า
อืม และแสดงว่าลึกๆเนี่ย คุณทักษิณก็หลุดออกมาว่ายอมรับว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นคนดีใช่ไหม
อ่ะก็นี่แหละชัด
เขาจึงบอกว่าต้องไม่ต้องห่วงเราจะหาคนที่เก่งกว่าดีกว่าคุณอภิสิทธิ์ใช่ไหมโอ้
ก็สรุปแล้วในสายตาของคุณทักษิณเนี่ย ก็มองว่าคนหาหาคนในพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะอาจารย์ แกก็พยายามมองแล้ว ที่จะเอามาเทียบเคียงกับคุณอภิสิทธิ์ผมว่าเขายังหาไม่ได้นะ
เออจริงนะถ้าหาได้คงพูดไปแล้ว
คงบอกไปแล้วร้อยตำรวจเอกเฉลิมมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
นี่บอก
พันเอกอภิวัน
นี่บอกไม่ต้องห่วงเราหาได้ดีกว่านี้แน่นอนแสดงว่าตอนนี้มันยังหาไม่ได้
เออ เข้าใจว่า
แล้วก็หาในพรรคไม่ได้กำลังไปหาที่ไหนก็ไม่รู้
ครับ กำลังขุดอยู่
โอ้โห
<laughs>
แล้วที่บอกว่าตอนนี้กำลังคิดนโยบายอยู่ล่ะ
เออ
พวกท่านไม่ต้องห่วง
เออ
ตอนนี้เรากำลังคิดนโยบายอยู่ท่านอยู่เฉยๆมีหน้าที่ไปสมัครไม่ต้องใช้สมองคิดนโยบายแบบนี้คุณทักษิณกำลังจะบอกหรือเปล่าว่า ตัวทักษิณนั้นเป็น ซี อี โอ ของบริษัท เพื่อไทยจำกัด
อันแน่ชัดเจนครับอาจารย์
พวกคุณไปเป็นเซลแมนไปเป็นทำหน้าที่อะไรไป
เออ
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
เออ
ปึก
<laughs> เอออันนี้ก็น่าสนใจนะครับอืม
<laughs> ครับ เพราะตอนนี้มันใกล้เลือกตั้ง
อ๋อ
มันก็ต้องให้ขวัญกำลังใจกันหน่อยขวัญเอ้ยฝันมา
แต่อาจารย์ถามจริงๆเถอะน่าเกลียดไหม ที่ คนที่หนีคดีจากประเทศไทย ศาล ฎีกาตัดสินแล้วจำคุก
<laughs>
แล้วก็หนีคดีแล้วยังมีคดีอื่นๆอยู่มากมาย แต่โทรศัพท์เข้ามาพรรคการเมืองใหญ่
เออ
แล้วก็พรรคการเมืองทั้งหลายก็ฟังแล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะเรื่องนโยบายผมจัดการ ไม่ต้องห่วงนะคนที่จะเป็นนายกผมก็จะหาให้ดีกว่า
เออ
อาจารย์เมืองไทยมันเป็นอะไรอ่ะ
เออ ผมว่ามันประหลาดนะ
ประหลาดไหม
ตลกนะอาจารย์
ทั่วโลกเขาจะรู้สึกอย่างไรล่ะ
เอออาจารย์พูดถึงลิเกหรือยี่เกเมื่อกี้นี้ผมว่าเขายังมีคุณค่ากว่านะ
อืม เออ
เขายังมีน้ำหนักกว่านะ
เออ
เขายังน่าเชื่อถือกว่านะ
เออ
เออพรรคนี้มันอะไรกันเนี่ย
ตกลงตกลงเราจะทำกันยังไงเนี่ย
ผมว่าเราพักกันเถอะ
เอาเรา <laughs> ผมว่าวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ